สวัสดีค่ะ ใครที่อยากกินต้นอ่อนทานตะวันมาดูคลิปนี้เลยนะคะ สามารถปลูกเองได้ที่บ้านค่ะ ง่ายๆนะคะ แค่ 7 วันเราก็ตัดกินเองได้แล้วค่ะ ค่ะ เริ่มจากนำเมล็ดทานตะวันนะคะ มาล้างน้ำแล้วคัดเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไปค่ะ จากนั้นแช่น้ำทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาเราก็จะหาผ้านะคะ มาชุบน้ำแล้วก็บ่มนะคะ นับเป็นวันที่ 1 ค่ะ บ่มไป 12 ชั่วโมง เข้าสู่วันที่ 2 เราก็จะเตรียมดินนะคะสำหรับเพาะนะคะ เราจะใช้ดินหมักนะคะ ร่อน แกลบดำ ขุยมะพร้าวนะคะ เราจะใช้อัตรา 1 ต่อ 1 ต่อ 1 นะคะ ใช้ทุกส่วนเท่ากันหมดเลย แล้วเราก็จะเอาเมล็ดที่บ่มได้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรากขึ้นขาวๆนะคะ โรยไปให้ทั่วถาดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยให้ทั่วๆกันนะคะ แต่อย่าทับกันเยอะเกินไปนะคะ หลังจากที่เราเพาะเสร็จนะคะ ให้เอาถาดเปล่าค่ะ มากดทับเบาๆนะคะ เพื่อที่ผิวด้านบนของมันนะคะ จะได้สม่ำเสมอ เวลาต้นกล้าขึ้น ก็จะได้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วเราจะซ้อนทับกัน แล้วก็เอาตะกร้าที่เปล่านะคะ วางซ้อนทับอีกชั้นหนึ่ง แล้วหาของที่มีน้ำหนักค่ะ มาทับข้างบนนะคะ แล้วยกไปไว้ในที่ร่มหรือว่าที่มืดนะคะ เราจะไม่ให้โดนแดดนะคะ เข้าสู่วันที่ 3 ค่ะ เราก็จะเอาออกมารดน้ำนะคะ แล้วก็วางซ้อนทับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับไปไว้ในร่ม เช้าของวันที่ 4 ค่ะ เราก็เอาออกมารดน้ำเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 4 จะเห็นว่าต้นกล้าขึ้นสม่ำเสมอแล้ว เราจะไม่ทับแล้วนะคะ เราจะครอบเอานะคะ แล้วก็เอาไปไว้ในร่มค่ะ เช้าของวันที่ 5 ค่ะ เราจะเห็นว่าต้นอ่อนของเรามีการเปลี่ยนแปลง ต้นโตขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ครอบ เอาไปไว้ในร่มเหมือนเดิมค่ะ เลี้ยงอย่างนี้ไปจนวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 เราจะมารดน้ำ แล้วก็สะบัดเมล็ดที่ยังติดอยู่นะคะ ออกเบาๆนะคะ สะบัดสะบัดหรือว่าเอามือหยิบทีละเม็ดก็ได้ค่ะ แต่หลังจากวันที่ 6 เนี่ย เราจะไม่ครอบแล้วนะคะ ก็คือเอาไปไว้ในร่มได้เลย มาถึงเช้าวันที่ 7 แล้วค่ะ เราก็จะนำต้นอ่อนของเรานะคะ ไปตากแดดอ่อนๆนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าใบเขียวตามที่เราพอใจ เราก็สามารถยกมาแล้วก็รดน้ำหนึ่งรอบ แล้วเราก็จะมาตัดต้นอ่อนกันค่ะ โดยใช้คัตเตอร์ใหม่นะคะ มันจะตัดคมมาก แต่ว่าระหว่างการตัดก็คือให้ตัดทีเดียวนะคะ อย่าตัดซ้ำๆนะคะ จะทำให้ผักของเราช้ำนะคะ แล้วจะเน่าเสียค่ะ หลังจากได้ต้นอ่อนแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดสักสองสามน้ำนะคะ รอพัดสะเด็ดน้ำแล้วก็สามารถใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วลองเอาไปปลูกกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ